โตด้วยว่ะ
อันนี้ก็หนักไปเอาแค่แนวขอบเขตการ์ตูนเกมแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เออพี่จะเอาธุรกิจเลยเหรอพี่ก็หัวธุรกิจเกินพี่ชาย
อืมเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไอ้พี่ต้องเอาจริง
เฮนไตนารูโตะโก
เออเนี่ย anime เนี่ย
อันไหนอ่ะ
anime
VS อ่ะ VS อ่ะเออ
อันนี้
ลองดู
โอ้โหรอบ128น่าจะเล่นจนหาวไอ้เหี้ย32กำลังดีนะ
เออ
มา
อ่า
ฮะ
<laughs> คู่แรกไม่ก็เฮียเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs>
ไอ้ที่ไม่เคยดูสักเรื่องเลยอ่ะ
ไอ้เรื่องแรกเป็นไอ้นี่ไหมพี่วิ่งม้าเรื่องสองก็ไอ้นี่ไงไอ้แฝดห้าพี่
ใช่เหรอ
เอา85
ไอ้มึงเอาอะไร
วิ่งม้า ผม
ในเรื่องดี
แล้วแต่ผมว่าแฝดห้าก็ไม่เร็วอ่ะแต่ผมว่านางเอกมันไม่ดีไปหน่อยวะนางเอกแม่งมันเปลี่ยนมงอ่ะพี่อยู่ดีแม่งเปลี่ยนมงกุฎกระทันหันน่ะจนผมเอายูมามุสเบะ
หลายคนด้วย ดอชอบการ์ตูนมาไหมล่ะ
เออเอายูมะก็ได้ยูมะมันสั้นดี
<laughs>
เอ้ย
ลองไปดูก่อนเอา
เออ
กดไปแล้วไอ้อะ
เลือกไปแล้ว
เออ
เอาไม่ได้แล้ว
เออ
ไอ้ไอ้
เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เรื่องทางซ้ายอ่ะแม่งไอ้นี่ไว้พี่
ทำไมวะ
เขาเรียกอะไรอ่ะพระเอกมันจะเกี่ยวกับว่าไอ้เหี้ยพระเอกแม่งเป็นอะไรวะอดีตทายาทเหี้ยเขาเป็นสักอย่างอ่ะผมจำไม่ได้แล้ว แล้วมันมีพลังอย่างหนึ่งไว้พี่มันจะมีไอ้หุ่นรบสีดำอ่ะแต่มันไม่ใช้เว้ยมันใช้หุ่นรบกากๆของมันอ่ะเออแค่นั้นแหละผมจำได้แค่นี้ พี่เราเคยดูนารูโตะไหม
ไม่เคยดูไอ้เฮียแล้วเลือกซ้าย ผมรู้จักไว้ไอ้เฮีย
หรือว่าพี่ เราชอบ <laughs>
ชอบตูดชอบตูด
เมื่อกี้กูเห็นอะไร กูเห็นตูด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 ใช่ไหม
สองเรื่องนี้ไม่เคยดูเลย
เฮ้ยไอ้ไม่เคยดูเรื่องนี้อะ ที่
เฮ้ยพี่น้องเคยดูเรื่องนี้เหรอ
พระเอกเป็นครูอะ เออที่พระเอกเป็นครูอะที่ผู้หญิงแม่งชอบหมดอะใช่ปะ
เมกิมะ ไฟนี่ ที่อันซ้ายไม่เคยดูอะ แต่อันขวาดูแล้วดีดีดี
ขวาดีแต่ซ้ายแม่งคือมันคือเรื่องใหม่วะ
อัน อันอันซ้ายอะเรื่องใหม่ผมเคยเห็นอยู่แต่ผมไม่เคยดู
ใหม่ใช่
เลือกขวากันคนดูเยอะสุด
อืม เนี่ยฮาริมลูกแยกเหรอ
เออฮารัม
โอ้โหโอ้
เอ้ย
พี่ดอนเลือกเอาระหว่างคนเถื่อนกับคนปิ้นป้อนไหนเหี้ย
ไอ้ที่ผมเลือกต่อยตะกแตนดีกว่าวะ
ใส่ตะกแตน
ที่มันที่มันต่อยกับจิตตัวเองอะเลือกบากิดีกว่า
เออ
พี่ดอนไม่ชอบคนเหลี่ยม
เฮ้ย
กบ
นี่คือเรื่องอะไรอะ
ขวาอันขวา <laughs> อัน
ไอ้ที่เรื่องมันพระเอกอะ
อันขวาเลยก็ได้
ขวาดี
มันทำหน้าอย่างไรวะนะ
เฮ้ยชิคิโมริ
ไอ้ซ้ายเหมือนเป็นเรื่องภัยพิบัติปะ ภัยพิบัติโตเกียวปะ
แนว love comedy ธรรมดานี่แหละอันขวา
อ๋อเหรอ มึงดู
อืมอันขวาดีอันซ้ายก็ได้นะแต่ว่าต้องไปดูว่ะ
เฮีย
เออใช่
งงเลยจริงพระเอกมันน่ารักมากแต่นางเอกมันเท่ไอ้เหี้ย
งั้นเลือกเลย
โอ้โห
โอ้ย
อินสมาอีเวน
ไอ้เหี้ยแม่งคนละแนวกันเลย
อะไรอะมันอ่านว่าอาซูแลนเหรอ
อาซูเลนอาซูเลนใช่อาซูเลนมันเป็นเกมมาก่อนไหมพี่มันเกมเรือเรือลามกอะพี่เขาเรียกเรือลามกเกมเรือลามก
เกมเรือ
มัน
ชอบแนวไหนดีกว่าอยากได้แนวไหนก็เลือก
ทำไม เกมอะ ไวเลซาก้าอยู่แล้วมาอะไร love comedy letter
นอนเลือกขวาชัวร์
I have no enemy I have no โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้
ไอ้เหี้ยนี่เลือกยาก
มันดีทั้งคู่อ่ะ
ซ้าย
จริง
อันนี้เอาซ้าย
ถ้าบีดภาคล่าสุดคือตึงมากเลยนะภาพอย่างสวยอะพี่แต่ผมเลือกซ้ายเพราะว่าทางขวาแม่งนางเอกไม่ใช่ลูเคีย
ที่เลือกซ้าย
บูกาโร่อีกเหรอวะไอ้เหี้ยหมายว่า
กาโล
เพลงปิดเพราะมาก
ภาคล่าสุดแม่งดูไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
ชอบเพลงปิด
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
มีกี่อยู่แล้ว
ชิ้นนี้เรื่องเคี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคยดูเลยแต่ดู
อะไรวะนี่เรื่องอะไรอ่ะ
ทรงแม่งโลลิคอน
แนวต่างโลกที่แบบพระเอกมันเก่งอะเกิดมามีพลัง
โอ้ขวาดีกว่าวะ <laughs> ใครก็ไม่รู้อีก
อืมไปขวาดีกว่า signature ดีมิกิ
ขวาในตำนานละ
เทียบเรื่องตำนานแล้วเนี่ยเปิดมาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเฮ้ย
เฮ้ย
ซ้ายไออัน
เฮีย
ไอ้ซ้ายนี่ดูตอนเดียว
ซ้าย
ซ้าย
ที่มันตายอ่ะ
ซ้ายดี
ที่มันตายเข้าแล้วมันเหมือนเป็นหมาปะ
เออ ในเรื่องดีมากใช่
โอ้
ขวา
ดีฟดาร์กแฟนตาซี
รอภาคต่ออยู่เมื่อไหร่จะมา
เฮียรู้เอาซ้ายดีกว่า
อันขวามันเด็กๆน้อยหน่อย
ขวาอะไรอะ ฮะ
โอ้โหอันนี้แม่ง
โอ
นี่เรื่องอะไรอ่ะ
้
เคย อีกอันหนึ่งก็เคยเห็นมันผ่านอีกอันหนึ่งก็ไม่เคยดู
ไม่ได้ดู
อะไรงั้นสุ่มกัน
อันซ้ายอะเห็นอยู่เคยดูอยู่
เฮ้ยเขาไม่มีรูปดีกว่านี้อะ <laughs> มันเล็กจังวะ
เล็กเล็กเออก็ยังว่าอยู่อันขวานี่ไม่เคยดูเลยคืออะไรไม่รู้
เอาซ้าย ขวาแม่งไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อืม แนวยูริเหรอวะ
โอ้ โห
โอ้โหเชมซอแมนเรื่องเชมซอแมนผมไม่รู้แหละผมไปเชมซอแมนแล้ว
เหี้ย
เอาจริงไหมพี่ว่าซ้ายดูมีสาระขวาแต่ขวามันมันกว่าซ้าย
เพลงไม่ ไอ้ขวาขวาอยู่แล้วพี่โอ้โหต้องไปอ่านในมังงะวะพี่อะ
โอ้โหโคตรมัน
โอ้โหเออ
โอ้โห เฮ้ย
Girl and เป็น
โคตรเก่าเลยนะภาคเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เก่าโคตร
เคยทำเป็นเกมอยู่พี่แต่ว่ามันเจ๊งไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เจ๊ง ใช่ผู้หญิงกับรถถังอะพี่มันไม่เจ๊งเลยไง
ฮะ
Nice.
เรื่องนี้
ขวาชัวร์เนี้ยกูว่า
ขวาเหี้ย
นี่ไงพี่พี่จำเรื่องทางซ้ายได้ไหมที่ผมเล่าให้ฟังอะพี่ไม่ควรไปเป็นพระเอกใน anime ยูริเว้ย
ทำไมวะ
ไอ้ห่าไอ้เหี้ย
ไอ้ผู้ชายที่เราคิดว่าเป็นพระเอกอะแม่งตายตั้งแต่ตอนแรกเลยไอ้เหี้ยแม่งตาย
เออ
แล้วมึงจะเอาพระเอกมาฆ่าทิ้งเล่นๆทำไมวะ
งั้นเอาขวาแล้วกันนะเหี้ย
เออ high school อยู่แล้ว
เราก็รู้กันอยู่ โอ้โหเฮ้ย
โอ้
ซ้ายอยู่แล้ว
ซ้าย
ซ้ายอยู่แล้ว
ซ้าย
แต่มาชี้
คนเดินเรื่อง
ขวาเนี่ยอะไรไม่เคยดู
เรื่องล่าสุดที่แบบ
ขวาอะไรก็ไม่รู้
ไม่ดูนะแต่มันมา
ฮะ
แอทแทคออนไททัน
โอ้โหขวาครับอะไรเนี่ยไอเนี้ย
ไม่รู้อะไปอวกาศ
อัตตาลอสอินเดอะ
ไม่รู้
เอาขวา มาว่ะพี่
โอ้โห
ขวาแหละใครก็ไม่รู้กูไม่รู้อะเลือกเลย ขวาดีกว่าปะ
ขวา
ขวาผมเอาขวาดีกว่า
เฮียไม่รู้ซ้ายแม่ง
ขวาอะไรเส้นมันสวยดี
โอ้โห
โอ้โหไอ้เฮียมัน
โอ้
high school อยู่แล้ว
ซ้าย
เฮียนม
เราแต่ดอนเลยที่เลือกซ้ายแล้ว
โอ้โหเลือกตะกแตนดีกว่าวะ
อืม เฮ้ยพี่ดอนเจ้าชายชาตรีเหรอเจ้าชายชาตรี
<laughs> สายทั้งแท่ง
อื
เดี๋ยวชายชาตรีจะเลือกยากว่ะ
ม อืม
หนุ่มๆกับสาวๆเลยเอาส
อืมิ กูแมน
เออมันเป็นเตะบอลด้วย
แมนไว้ขวาไว้เฮียซ้ายซ้ายไม่ไหววะ
เหมือนแมวเตะบอล เดี๋ยวกูว่าต้องไปเจอเฮียสักอย่างเลย
เฮ้ย
<laughs> เกาขวาเนี่ย
เลือกอะไรเลือกพี่นิกเลือกอะไรเลือกขวา
ขวา
ขวาก็ได้ซ้ายก็ อืม
แล้วมันโคตรหลายภาคเลย
มันคลาสสิกไงพี่คลาสสิก
เลือกยากกันนะแต่ว่าเชนซอแมนมันดีภาพดีแล้วก็ในเรื่องดี โคตรหนังอ่ะ อื
เอาปัจจุบันดีกว่าเอาซ้ายดีกว่า
ม
บางทีเก่าไปก็ ก็นานแล้วนะ
มันดีแม่งอยู่แค่สองภาคอะ
อืม
ภาคสามมันขี่รถ
โอ้โห
โอ้โหเฮียเอ้ยยากว่ะ
เนื้อเรื่องผมว่าทางขวาดีกว่าว่ะ ถ้า
ถ้า
เอาไงดี
เทียบกับเนื้อเรื่องอะผมว่าทางขวาดีกว่า
ภาคล่าสุดอะ เออถ้าเป็นภาคล่าสุดอะพี่ว่าทางขวาดีกว่าไอ้
มันเอาเจ๊ผมแดงกลับมาเรื่องมันน่าดูขึ้น
ขวาดีกว่า
<laughs> ไม่ต้องสนใจครับ What
โอ้โห
เอ
ซ้าย้ เดี๋ยวซ้าย
ย เอาจริงนะผมไม่เคยดูเว้ยสองเรื่องเนี้ยแต่ผมเห็นโปสเตอร์ที่
ไปดู
ผมเอาซ้ายดีกว่า
ดีจะตาย
ขวานี่ดูเป็นจำเจทั่วไป
กูดอนไม่ชอบชัวร์แหละ
เฮ้ยนมตูด นมตูด <laughs> กระชวยหัวใจ
ครับ
ดูยูมาอุตมิดีกว่าดูมาอุ้ยโอ้โห
โอ้โห
ขอเลือกซ้ายแล้วกันนะขวาไม่ได้ดู
ตาย
แนะนำให้พี่ดูวิลาซากา ซ้ายเลยไม่รู้ โอ้เขาขวา
ขวาก็ขวาพี่
<laughs> ก็ทำไมอ่ะ
มีขวาก็ขวาด้วย
กัน
เดี๋ยวพี่ต้องไปนั่งเขิน
ก็ไปทั้งคือ
ขวา
เฮ้ยมันเขินจริงนี่แต่ละฉากนี่มันแบบชวนเขินใช่ไหม
โดนตกนู่นตกนี่
อื
โอ้โหมัน
อะไร
มมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ
คู่เดิมเลยนี่หว่า
นั่นน้ำอะไรอะนาย <laughs> ผมชอบครับตอนล่าสุด
โอ้พี่
อืม
ตายเลยแต่ไม่ต้องคิดอ่ะ
โอเคเอาซ้ายดีกว่า
<laughs> เอาซ้ายดีกว่า
ไอ้อะไร
ผมก็ไปซ้ายนะผมก็ชอบซ้ายใช่ถึงแกผมฟ้าก็จะลุกหนักไปหน่อยก็ได้
ซ้าย โอเค
ลุก หนัก
What the fuck
โอ้โห
ขอซ้ายแล้วกันนะเนี่ย
ใช้ยังกับซ้ายอีก <laughs> มันตัดสินแล้วซ้าย
ซ้ายก็ได้ แล้วแต่ผมชอบเจมส์ตอแมนนะ
เอาเชี่ยเลย ไอ้ยินที่สองใจวะ
เออเฮ้ยไม่รู้อ่ะ
เอาอะไรอะ ซ้ายก็ได้
เนี่ยมันเลือกยากอ่ะมันแต่ละเรื่องมันแนว
มันมาลึกได้ขนาดนี้เลยวะไอ้สองเรื่องเนี้ยที่กูไม่เคยดูเนี่ย
ไอ้เหี้ย อีกเรื่องหนึ่งฮาเร็มอีกเรื่องหนึ่งสองคู่รัก
ขวาได้ไหม
ฟอดกัน มันดูมันดูน่ารักกว่า
กดไปเลยครับผมไม่เคยดู
มันไม่เหมือนอันซ้ายที่แม่งแบบ
ไม่เคยดูเลย
ไปดูไปดู
อ๋อรอบสุดท้าย
เฮ้ยเข้าซ้ายเนี่ย
เรื่อง
เราสุดท้ายว่า
แห่งดิสเราครับ
ตาย
ลิน
เลือกเอาสิจะเอาปรัชญาหรือจะเอาเรื่อง comedy
แต่ใจกูขวาไปแล้วมันเหลืออีกคนนึงเว้ยมันถึงจะไอ้นี่จะขาด เออมันต้อง2 ต่อ 1เหลือพี่นิก
คืออะไรหรอ
ทีนี้กัน
เหลือพี่นิก <laughs> นี่คือ
ฮะพี่อะซ้าย
ตอนนี้ ซ้ายอ่ะก็ซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า เออพี่ก็บอกซ้ายไปแล้วอะ
เออเหี้ยโอ้โห